เออ อืม มนุษย์ แกคิดเหรอว่าแกจะหลบ puzzle ของฉันได้น่ะ ฮะ เฮ้ย ไง แกคิดผิดแล้วล่ะ ที่แกมาถึงด่านนี้ได้ เพราะฉะนั้น เอานี่ไปกินซะ โย่ไอแอมหมา เอ้ย มึงทำเหี้ยอะไร มึงทารุณสัตว์เหรอ เอา เอาเจ้าหมานี่ลงมานะเฟ้ย พวกนายแม่งทารุณสัตว์เหี้ยเลยเหรอนะ เออ จะไปสนไปทำไม มันแค่หมาโง่เง่าตัวหนึ่งเองอะนะ แต่ถ้ามึงยังทำอีกกูจะฆ่ามึง เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจหนูพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วก็ได้ What the fuck เหี้ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทารุณสัตว์นั้นเป็นสิ่งที่ผิด ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ